สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่บ่วงหนูครับ บ่วงหนู เห็นขวยอยู่นี่ครับ เป็นแปนเลย จักอยู่บ่อยู่ อยู่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่บ่วง เป็นตาอยู่บ่ล่ะครับ นี่ครับ ขวยใหญ่ๆ เลยครับ ขวยใหญ่ๆ นี่ ฮูหนึ่ง เป็นตาบ่อยู่ ใส่ข้องนี่ครับ ใส่ข้อง ห้อยเป็นแปนอยู่ครับ ข้องนี่ครับ ยังมาใส่กันเลยครับ ครับ ข้องครับ ใส่เข้าไปนี่ครับ ใส่หม่องค่อยๆ เลยครับ ให้บ่วงเพิ่นสูงกว่าดินจักหน่อยครับ แล้วไปหม่องใหม่ครับ นี่ อันนี้ก็สิใส่ข้างกันมานี่ครับ ผมบ่ใส่ห่างเลยครับ ครับ ใส่ลงไปนี่เลยครับ ใส่ใกล้ๆ กันครับ นี่ ใส่ใกล้กันนี่ครับ รังหนึ่ง นี่รังหนึ่งครับ ใกล้ๆ กัน สูตรนี้บ่ใส่ไกลกันครับ นี่รังหนึ่ง นี่ผมก็สิใส่นี่อีกครับ นะครับ ครับ ใส่สูตรนี้บ่พลาดเนาะครับ สูตรนี้ คือความหมายใส่ใกล้ๆ กันครับ นี่ครับ ควายเพิ่น นี่รังหนึ่งครับ รังหนึ่ง ออกมานี่น้อยหนึ่งก็ นี่รังหนึ่งครับ มานี่ก็รังหนึ่งครับ ใกล้ๆ กันไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ใกล้ๆ กัน สูตรนี้คือแล่นผ่าน ว่าแต่แล่นผ่านบ่ให้พลาดเด้อครับ แขนหนึ่งครับ ความไกล แขนหนึ่ง ศอกหนึ่งครับ ครับ ใส่หนูนา ใส่หนูนาต้องมีสูตรครับ สูตรผมนี่คือใส่ให้ถี่กันเลยครับ บ่ต้องใส่ห่างครับ ครับ ถ้าใส่ห่างแล้วมันมี 10 หลัง 20 หลัง ให้ใส่อยู่ขวยเดียวเลยครับ ใส่ถี่เลย ว่าแต่แล่นผ่านบ่ให้พลาดครับ ครับ ครับ นี่แปวเพิ่นครับ ลงมาใต้นี่ก็มีคลองเนาะครับ ใส่นี่คลองหนึ่งครับ ใส่หลังหนึ่งครับ ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ เดี๋ยวผมไปใส่ข้างบนนี่อีกครับ ครับ ใส่คัน ใส่ไต่ลงมาจักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่ไต่ลงมาจักหน่อย เพื่อหนูมันออกมาจากฮู มันลงแล่นบ่ไวเลยครับ ค่อยออกมาครับ แต่พอมาหาคลองนี่เพิ่นสิแล่นไวครับ จั่งสิถืกบ่วงครับ ใส่ใกล้กันไว้เลยครับ สูตรของผม ใส่หนูนาต้องมีสูตรครับ สูตรนี้บ่พลาด เดี๋ยวมีใส่นี่อีกครับ ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ 15 หลังครับ ใกล้ๆ กันไว้นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามกันครับ ถ้าไปตอนมื้ออื่นเช้าครับผม ครับ อันนี้ก็ตอนเช้าเนาะครับ มายามหนูกันครับ หลังแรก หลังแรกอยู่ไสนอบัดนี้ครับ นี่ครับ หลังแรก ว่างเปล่าครับ หลังสอง หลังสาม หลังสี่ครับ โอ้ คือบ่แล่นบ่ผ่านกันเลยตัวนี้ ครับ มีฮอยอยู่ครับ มีฮอยอยู่แต่บ่แล่นครับ เฮ้ย พี่น้อง อยู่ปากแปว อยู่ปากแปวเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่หลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งอยู่ข้างกันนี่ บ่แล่นบ่ผ่าน ว่าแต่แล่นนี่บ่พลาดเด้อครับ นะครับ คันแล่นผ่านนี่บ่พลาด นี่ครับ พวมเป็นหนุ่มครับ เป็นหนุ่ม หนุ่มใหญ่ ครับผม คันถืกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ครับผม กดไลค์กดแชร์ เหลืออีกสามหลังครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับหลังหนึ่งครับ ว่างเปล่าครับ ไปใส่หม่องใหม่ก่อนครับ บ่อนี่เลยพี่น้อง บ่ผ่านเลยครับ สามหลังครับ นี่ครับ หาใส่หม่องค่อยๆ เลยนี่ ใส่หม่องค่อยๆ บ่แล่นบ่ผ่านเลยครับ พุ่นควายเพิ่น ควายใหม่ๆ เลยครับ ควายใหม่ๆ น้ำหูน้ำ ใส่ไว้นี่ มื้อนี้คือจั่งมีฮอย ใส่ไว้อีกเนาะครับ ใส่ไปหม่องใหม่ ใส่ไว้รวมๆ บ่ไปใส่ดอกครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม แต่ก็กดไลค์กดติดตามครับผม ครับ สวัสดีครับ